เดี๋ยวเราก็สู่เกม Minecraft ตอนที่ 11 ซึ่งเราจะไป Nether ซึ่งด้วยเราจะทำความเร็วสูงกัน แต่อย่างแรกเราขอไม้ละ โอเค เรารู้แล้วเอาไม้ไปทำอะไร ทำ stick เพื่ออะไร โอเค เราทำบันไดจอ เราจะไม่เดินทางได้ข้างล่างนั่นอีกแล้วนะขี้เกียจนะ ข้างบนก็ขี้เกียจเหมือนกันนะขี้เกียจขุด <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะต่อบันไดขึ้นไปก็แล้วกันนะ ซึ่งเมื่อกี้มีบันไดอยู่ในกล่องช่างมันเถอะ เราต้องใช้อะไรอีก Ender Chest เราก็มีแล้ว โอเค เดี๋ยวที่เหลือขาดเกินอะไรยังไง อ๋อ ใช่ ไฟแช็ก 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 ไฟแช็กนายอยู่ไหน เดี๋ยวกลับมาสักครู่ ตอนนี้นะเรากำลังเข้า Nether กันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสถานที่จริงมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยว เราลืมอย่างหนึ่งอะ อะไรรู้ปะ เราลืมเอาหินมา โอ้ยกลับสิ โอ้ลืมเอาหินมาได้ไงเนี่ย คนฉลาด 2019 นะ ไม่ใช่ 2019 ด้วย 2019 โอเค อะไรนะ บ่อยจังเลย รู้สึกว่าเมื่อวานนี้ Sky Factory 4 ออกมาแล้วใช่ไหม แต่เราก็ยังเล่นไม่ได้นะฮะ เพราะว่าคอมมันยัง อยู่เลยนะ ก็ต้อง หรือในอนาคตนะ คอมอาจจะพร้อมตอนที่แบบ โอเค ตัวเกมมันอาจจะเสถียรแล้วคอมเราก็อาจจะพร้อมตอนนั้นก็ได้ ใครจะไปรู้ ตอนแต้มแจมนะ ให้กรุณาไปดูในไลฟ์สดย้อนหลังนะ ถามว่าดูย้อนหลังที่อื่นได้ไหม ได้ฮะ แล้วก็ย้อนหลัง1วันนี้คือ1วันทำการนะ เอ้ย ไม่ใช่ 1วันทำการ <laughs> อะไรเนี่ย อย่างกับเป็นแบบธนาคารอะไรอย่างเงี้ย 1วันทำการ จะบ้า หมายถึงหลังไลฟ์สดนะฮะ ไลฟ์วันนี้นะฮะ เช่นวันนี้วันที่ 21 ใช่ไหมโอ้ 21/04 นะ ถ้ามันก็จะค่อยๆ อะไรนะ เขาเรียกว่า process ของมันเองนะ แต่ถ้าสมมติไปดูในช่องอื่นอย่างเช่น FB หรือว่า CS Minenine นะ ก็จะลงวันที่ 22 เดือน 4 แต่ไม่รู้กี่โมงอะฮะ ก็ 1วันทำการไง 1วันทำการบ้า รู้สึกมันแหลกๆนะ รู้สึกไหม รู้สึกใช่ไหม พูดอยู่คนเดียว เจ็บบ้าเหรอ ลืมเอาสลามบล็อกมา เดี๋ยวต่อเสร็จเรากลับมาสักครู่ เนื่องจากว่านะฮะ เนื่องจากว่าในคลิปเนี่ย เมื่อกี้เห็นหรือเปล่าในคลิปอะแม่จะไม่มีอะไรเลย จริงๆ เราก็เลย มานำเสนอก่อนนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นทางกลับบ้านนั่นเองนะ ส่วนนี้ก็เป็นทางไป เมืองนั่นเอง ส่วนนี้ก็คือพิกซอมบี้นั่งรถนะฮะ ฆ่าให้ตายนะฮะ ทีเดียวให้ตายแล้วเราจะได้ไม่โดนจอมร่างซ้อนขาจากมันนั่นเอง ฉลาด ซึ่ง อันนี้นะก็จะเป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ถ้าอยากให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ไม่มีพิกซอมบี้ขึ้นมาเกิดนะ เราจะไม่รู้จะได้ไปไหนแล้วนะ ถ้าอยากให้มีประสิทธิภาพกว่านี้ไม่ให้พิกซอมบี้ขึ้นมาเกิดข้างบน Blue Ice นี้นะ เราก็ควรจะเอารางรถไฟนะมาวางไว้ข้างบนเพื่อจะได้พิกซอมบี้ไปเกิดนั่นเอง เย้ แหมอย่างกันทำฮัลโหลไหมครับ เดี๋ยวจะโดนละ นี่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เราก็คือแบบประหยัดนะ ก็คือวางอะไรนะ วางบล็อกเว้นบล็อกอย่างนี้นะ จะประหยัดมาก ซึ่งนะ ตอนนี้กระจกก็ยังเผาไม่เสร็จนะฮะ โอเค ค้างอีกแล้วนะฮะ เอ้ย นี่ขนาดอัดคลิปเฉยๆนะ ยังค้างอย่างนี้นะ โอ้โห ไปคิดไลฟ์สดทนไม่ได้ไง เอาเป็นว่านะฮะ เดี๋ยว ภาพปิดท้ายนะ เราจะเอาแบบ <coughs> เอาไลฟ์สดทั้งไลฟ์สดเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่เริ่ม จนจบนะฮะ เอามายำรวมกันนะฮะ เป็นแบบ fast forward อย่างนี้นะ ใช่ปะ เออ ช่างมาเถอะนะ fast forward นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะปิดคลิปนี้นะ บ๊ายบาย เย้ เมื่อกี้บอกจบคลิปไปอ่ะดูละดูภาพปิดท้ายจบแล้วใช่ไหมเฮ้ยลืมบอกอีกอย่างหนึ่งในคลิปนั้นต้องติดตามให้ได้เลยนะ มันจะเป็นฟาร์มปั๊ม sugar cane แบบดีๆนั่นเองนะ ปั๊มแบบอัตโนมัติ อยากรู้ใช่ไหมว่าจะเป็นยังไงแล้วมันจะได้ผลดีแค่ไหน ต้องรอติดตามชมในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย เย้